แม่แนนได้มีโอกาสไปตลาดนัดชุมชนมานะคะ ช่วงนี้ผักออกเยอะมากแล้วก็ราคาถูกมาก อย่างมะเขือเทศถุงนี้นะคะ ถุงละ 10 บาทเอง แม่แนนก็เลยจะเอามาทำแจ่วมะเขือเทศกันนะคะ ขั้นแรกเราก็เอามะเขือเทศเนาะ แล้วก็พริกสดค่ะ หอม กระเทียม เอาไปคั่วด้วยกันจ้า คั่วให้สุกนะคะ พอหอมๆ คั่วไปคั่วมาก็จะไหม้แล้วจ้ะ อ่ะ เสร็จละ จากนั้นเราก็ใส่พริกไปก่อนเนาะ เพราะว่าพริกนะคะ เนื้อมันจะค่อนข้างที่จะตำแหลกยาก ก็ต้องเอาไปก่อน แล้วก็ตามด้วยหัวหอมกับกระเทียมนิดๆ หน่อยๆ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็เอาไปโขลกเข้าด้วยกัน เอาละค่ะ นางเอกของเรา มะเขือเทศช่วงนี้สุกเยอะออกเยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะราคาถูกด้วย ถุงละ 10 บาทเอง ปรุงรสด้วยผงชูรส น้ำปลา แล้วก็ปลาร้าจ้า คนโคเลโคเลให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เพิ่มความนัวเข้าไป เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้แหละ แจ่วมะเขือเทศ จะใช้ความเปรี้ยวของมะเขือเทศแทนมะนาวนะคะ นี่ค่ะ กับข้าวเหนียวร้อนๆ